สวัสดีครับนักศึกษานะครับทุกคนนะครับ อาจารย์ดรดำรงพลวิโรจน์ธรรมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในนะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยี นะครับธัญบุรีนะครับ ในคณะบริหารธุรกิจนะครับ สาขาการจัดการนะครับ นะทีนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาแนะนำนักศึกษาให้เข้าใจ ในเรื่องของคำศัพท์บางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการ นะครับนะ แต่ก่อนที่จะอธิบายนะครับให้นักศึกษาเข้าใจ อยากจะอธิบายเรื่องของทำยังไงในการที่นักศึกษาได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้ว ให้ใช้โอกาสในการเรียนให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะกอบโกยความรู้นะครับ เพื่อจะได้มีความรู้เต็มที่ แล้วจะสามารถไปประกอบชีวิตนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนก็คือการเรียนรู้เพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่ชีวิตนะครับ Learning is value added for life นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้านักศึกษาเรียนจบแค่มต้นมปลายแล้วไม่เรียนต่อ นักศึกษาก็ไม่มีความรู้อะไรที่เพิ่มนะครับในการที่จะไปต่อยอด เพราะฉะนั้นการเรียนก็คือการเรียนรู้เพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่ชีวิต เพราะฉะนั้นการเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย University มันคือการได้โอกาส chance นะครับนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องให้โอกาสแก่ชีวิตของตัวเองนะครับนะในการที่จะเรียนรู้นะครับเรื่องการเข้าสังคม การเรียนรู้วิชาการนะพัฒนาความรู้ต่างๆนะครับนะเพื่อ ชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่า successful นะครับนะในชีวิตตัวเองนะครับที่มีอาชีพการงานที่ดีหลังจบการศึกษานะครับ การศึกษาที่เราจบเนี่ยนะครับเรียกว่า graduate นะครับ นะ นักศึกษารู้ไหมว่าหลายคนในสังคมเนี่ยไม่มีโอกาส no chance ที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย แต่นักศึกษาเนี่ยเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ล้านคนที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียน เพราะฉะนั้นจงใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ในการที่จะเรียนนะกอบโกยหาความรู้ได้มากที่สุดนะครับ อย่าเรียนเรียนเล่นๆ เรียนแล้วไม่จบถูก retire มีเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากฝากนักศึกษาไว้นะครับ อย่าทำลายโอกาสของตัวเองนะครับ หลายคนที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นจงใช้โอกาสตัวนี้ให้เต็มที่นะครับ ทีนี้การที่เข้ามาเรียนการเพิ่มคุณค่าความรู้ให้กับตัวเองนะการเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มความรู้ความสามารถทักษะความชำนาญนะในด้านต่างๆ ความรู้ความสามารถทักษะในความชำนาญเนี่ยเขาเรียกว่า competency คำนี้ใช้มากนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนักศึกษาจะได้เรียนนะครับ แล้วจบไปเนี่ยเวลาเขาพูดถึงคนมีความรู้ความสามารถ ทักษะความชำนาญเนี่ยเขาไม่พูดนะครับภาษาไทย เขาจะพูดว่า competency ว่าเป็นยังไงนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับ การที่นักศึกษาจะใช้โอกาสในการที่เข้ามาเรียนแล้วนะเรียนให้ดีที่สุดต้องทำไงครับ นะก็คือต้องตั้งใจเรียนขยันอดทน นักศึกษาหลายคนเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วไม่ตั้งใจเรียนนะครับนะเรียนให้พอผ่านนะให้ผ่าน 2.0 2.1 2.2 พวกนี้ไม่มีประโยชน์ เพราะนักศึกษาถ้าจบไปด้วยเกรดขนาดนี้ นักศึกษาจะหางานทำยากนะครับ แล้วจะไปต่อยอดยังไงก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเรียนเพียงแค่พอผ่านนะครับนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่านักศึกษาที่เรียนแค่พอผ่านหรือไม่ตั้งใจเรียนมาเรียนเรียนเล่นๆถูกไหมครับมาเรียนบ้างขาดเรียนบ้างไม่เรียนบ้างนะครับ สุดท้ายถูก retire ออกนะครับนะรูปภาพที่นักศึกษาเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะนักศึกษาเห็นว่ารุ่นพี่เราเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข ถ้าเราเรียนแล้วแล้วตั้งใจเรียนมันก็ได้เกรดสูงถูกไหมครับ มันก็มีความสุขนะเวลาสอบก็ไม่เครียด สอบเสร็จก็ไม่เครียดนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาเนี่ยอย่าทิ้งโอกาสที่มีโอกาสเข้ามาเรียนแล้วนะครับ ไม่ใช้โอกาสในการเรียนให้เต็มที่ ไม่กอบโกยหาความรู้พัฒนานะครับ คุณค่าชีวิตของตนเองนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่นักศึกษาจะใช้โอกาสในการเรียนได้ดีที่สุดคือทำอะไรครับ นักศึกษาก็คือต้องตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะ try attempt the best for study นะครับ เรียนต้องมีเป้าหมายให้ได้คะแนนที่ดีที่สุด study for getting the best result อย่าเรียนแค่พอผ่าน เรียนตั้งใจให้เรียนดีที่สุดคืออะไรครับ ตั้งเกณฑ์ไปเลยว่า 3.0 up นะ อย่าไปพอผ่านนะครับ เพราะถ้าพอผ่านแค่ 2.1 2.2 เผลอๆบางทีนักศึกษาจะไม่ได้ด้วยนะถ้าไม่เกณฑ์นะครับ เรียนไม่ผ่าน 2.0 เนี่ยนะครับ ครบตามหน่วยกิตเนี่ยนะครับ ก็จะถูก retire ถูกให้ออกก่อนนะครับ นักศึกษาหลายคนเนี่ยนะครับนะต้องมาเศร้าใจเสียใจภายหลัง เพราะว่าเขาไม่รู้จักบริหารตนเองนะครับนะแล้วก็เวลาในการเรียนต้องตั้งใจเรียนนะครับนะสงสัยต้องถามอาจารย์อย่าเฉยนะนักศึกษาหลายคนเนี่ยถามก็ไม่ตอบเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนแล้วเราได้ความรู้เราต้องเป็น two way communication นะพูดคุยถามตอบกับอาจารย์ถูกไหมครับนะอย่าเป็นมิสเตอร์เฉยหรือ Mrs. เฉยนะครับนะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์อยากฝากไว้ก็คือว่าเราจะเรียนและประสบความสำเร็จในชีวิตได้นักศึกษาต้องเป็นไงครับ คนที่เรียนจบปวส 2 ปี แล้วมาเรียนต่อเป็นปริญญาตรี2 ปีถูกไหมครับนะหรือคนที่จบมปลายถูกไหมครับนะแล้วก็มาเรียนต่อ 4 ปี นักศึกษาทนเรียนทนลำบากขยันอดทนบังคับตนนะ2 ปี 4 ปีเนี่ยเรียนให้มันดีที่สุดนะครับลำบาก 2 ปี 4 ปี แต่ชีวิตหลังจากจบไปแล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาจะสบาย 50 ปีหลังจากจบ แต่ถ้านักศึกษาเลือกเรียนสบายเรียนเรียนเล่นนะครับ2 ปี 4 ปีเรียนจบพอผ่าน แต่ชีวิตที่เหลืออีก 50 ปีนักศึกษาจะลำบากจำคำนี้ไว้นะครับจำคำนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนที่ดีที่สุดเป็นไงครับ หรือการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดนักศึกษาต้องมีครับมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นนักศึกษาหลายคนที่อาจารย์สอนเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างรุ่นพี่นะครับที่อยู่ในสไลด์เนี่ยนะครับนะเขาจะต้องมีการตั้งเป้าหมายในการเรียน ถูกไหมครับตั้งเป้าหมายในเรื่องของการใช้ชีวิตถูกไหมครับนะเป้าหมายในการเรียนคือต้องได้ 3.0 up ถูกไหมครับเป้าหมายในชีวิตเนี่ยในอายุ25 ปี 30 40 ปีเนี่ยนะครับ50 ปีเนี่ยช่วงไหนก็ต้องเป็นผู้จัดการแล้วนะก็จะมีรถขับนะครับมีบ้านอยู่นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ยนะถ้ามีเป้าหมายอยากจะมีอาชีพการงานที่ดีมีเงินถูกไหมครับนะแล้วก็ประกอบอาชีพแล้วก็มีฐานะมั่นคงเนี่ยนักศึกษาต้องเริ่มจากอะไรครับตั้งใจเรียนเพราะถ้าผลการเรียนไม่ดีทุกอย่างมันก็ตามมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวอย่างที่ให้ดูว่ารุ่นพี่พวกเราทุกคนนะมีการตั้งเป้าหมายถูกไหมครับหลายคนบอกว่าอายุ 40 เนี่ยจะทำธุรกิจของตนเอง การที่มาเรียนที่นี่คณะบริหารธุรกิจนักศึกษาสามารถทำธุรกิจเองได้หลังจากเรียนจบเพราะว่าในวิชาต่างๆที่เราสอนเราก็สอนนักศึกษาทำธุรกิจได้ด้วยเหมือนกันนะครับหลายๆคนบอกว่านะครับนะเรียนจบแล้วอายุ 50 ปีนะครับอยากจะไปทำอะไรครับอยากจะไปท่องเที่ยวแล้วนักศึกษาจะไปท่องเที่ยวตอนอายุ 50 ปีได้นักศึกษาต้องมีอะไรครับต้องมีเงินเก็บเยอะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะมีเงินเก็บได้นักศึกษาต้องอะไรครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนักศึกษาจะประสบความสำเร็จการทำงานได้นักศึกษาต้องเรียนเก่งนะมีความรู้เพื่อไปประกอบอาชีพการงานเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงย้ำว่าการเรียนการตั้งใจเรียนเรียนให้ได้เกรดดีที่สุดเป็นเรื่องที่สำคัญ นะโปรไฟล์ต่างๆเนี้ยนะครับเป็นการตั้งเป้าหมายของรุ่นพี่พวกเรานี้ให้ดูเป็นตัวอย่างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาใหม่ที่เข้ามาต้องตั้งเป้าหมายในการเรียนนะครับนะว่าจะต้องได้เกรดเท่าไหร่ถูกไหมครับต้องตั้งสูงๆนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่านะอายุ 25 30 40 50นะนักศึกษาจะเป็นอะไรนะถ้านักศึกษาไม่มีเป้าหมายก็คือไม่มีอนาคตนักศึกษาก็จะนะเรียนเล่นๆนะสำหรับนักศึกษาหลายคนที่อาจารย์เจอเนี่ยก็คือเรียนเล่นๆเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรครับนะเรื่องการไม่ตั้งใจเรียนไม่มีเป้าหมายในการเรียนนะครับมันก็ทำให้เรียนแล้วก็คือแค่พอจบพอผ่านนะ ทีนี้นะครับเมื่อนักศึกษาตั้งเป้าหมายในการเรียนตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วเวลาเข้ามาเรียนนักศึกษานะครับในสาขาการจัดการเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2แขนง ก็คือเรื่องของการจัดการและก็เรื่องการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับทั้งการจัดการและการจัดการทรัพยากรมนุษย์นักศึกษาจะเข้าใจเรื่องของธุรกิจธุรกิจก็คือคำว่า business นะครับธุรกิจเนี่ยมันจะมี2อย่างนะครับก็คือธุรกิจอุตสาหกรรม manufacturing industrial business นะครับเช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าและบริการถูกไหมครับธุรกิจการค้า trading commercial business ธุรกิจการค้าพวกอะไรครับพวก Big C Lotus Central นะพวกนี้มันก็จะแบ่งเป็นอะไรครับธุรกิจค้าส่ง wholesaling ถูกไหมครับกับธุรกิจค้าปลีก retailing นะซึ่งเนื้อหาต่างๆคำศัพท์ต่างๆนี้เดี๋ยวอาจารย์นะครับเขาจะมีสอนให้ในสาขาวิชาการจัดการ นะเพราะฉะนั้นเรามาเรียนสาขาการจัดการเราต้องเข้าใจคำว่าการจัดการ management นะกับคำว่า การบริหาร administration นะครับ การจัดการ management ก็คือการจัดการนะในเรื่องของ resource ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง man คนนะแรงงานนะครับนะ money เงินทุนนะครับ material วัสดุอุปกรณ์นะหรือจะเป็น method นะหรือจะเป็น management วิธีการหรือการจัดการนะส่วนการบริหาร administration เป็นการบริหารภาพรวม เป็นการจัดการภาพรวมทั้งบริษัทนะครับ ว่าผลิตสินค้า ได้ดีมีคุณภาพไหมบริการดีไหมนะมีการจัดซื้อมีการจัดสินค้าคงคลัง มีการสร้างกำไรได้ไหมนะเพราะฉะนั้นการบริหารมันจะเป็นภาพรวมนะแต่การจัดการเป็นภาพย่อยนะครับนะทีนี้เวลาเราเรียนนะครับหรือเวลาเรียนจบไปแล้ว สิ่งที่เราต้องใช้ที่สำคัญมากที่สุดก็คือหลักการจัดการ นะหลาย ๆ คนไม่เข้าใจหลักการจัดการ ไม่เข้าใจว่าไปใช้ยังไงนะแต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญนะหลักการจัดการเราจะเป็นผู้จัดการที่ดีเป็นผู้บริหารที่ดี เราต้องรู้จักการวางแผน วางแผนก็คือ planning นะวางแผนว่าจะทำธุรกิจสินค้ายังไงขายให้ได้ใช่ไหมตั้งเป้าหมายกำไรอย่างไรถูกไหมครับนะเราจะวางแผนจะทำอะไรแล้วแต่ต้องมีการจัดองค์การ นะเขาเรียกว่า organizing แล้วเราก็ต้องมีการนำ leading นะครับเวลาเรามีการจัดองค์การแล้วเนี่ยนะครับมีแผนกต่างๆ เราก็มีลูกน้องนะเพราะฉะนั้นเราจะให้ลูกน้องเราทำงานได้ตามแผนถูกไหมครับนะในองค์การของเราเราก็ต้องมีการนำนะมีการสอนงานมีสั่งงาน การสอนงานสั่งงานแล้วลูกน้องเราทำงานได้ตามเป้าหมายหรือไม่ มันก็ต้องมีการติดตามควบคุม การติดตามควบคุมเขาเรียกว่านะครับ controlling เพราะฉะนั้นหลัก 4 อย่างนี้เป็นหลักการจัดการนะครับนะในการที่เราเป็นผู้บริหารผู้จัดการเราต้องเข้าใจเรื่องการวางแผนนะ planning การจัดองค์กรนะครับหรือองค์การ organizing การนำ leading แล้วก็การควบคุม controlling นะครับ ทีนี้เราจัดการอะไรครับ เราก็จัดการทรัพยากรการจัดการที่มี 4 อย่าง 4M นะ M แรกก็คือ man คนหรือแรงงานถูกไหมครับ จะทำไงให้คนหรือแรงงานทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ อันที่ 2 ก็คือ money ก็คือเงินทุนนะจะใช้เงินทุนยังไงให้มีประสิทธิภาพไม่ขาดทุน material วัสดุอุปกรณ์เราจะมาผลิตสินค้ายังไงให้มีคุณภาพนะไม่มีการผลิตของเสีย Method หรือว่าจะเป็น management วิธีการหรือการจัดการ เราจะมีวิธีการจัดการในวิธีการผลิตอย่างไรนะเพื่อให้สินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ แต่ปัจจุบันนี้แค่ 4M ไม่พอแล้วครับนะปัจจุบันนี้ก็ต้องมีอีก 4M เข้ามาก็คือ Machine เครื่องจักร เราต้องมีการจัดการเรื่องของเครื่องจักร Machine เราก็ต้องมีการจัดการเรื่อง Market การตลาด การจัดการเรื่อง morale ขวัญและกำลังใจใช่ไหมพนักงานก็คือคนนะถ้าคนทำงานแล้วไม่มีขวัญกำลังใจก็ไม่ได้ผลงานออกมาที่ดี เพราะฉะนั้นการจัดการสร้างขวัญกำลังใจคนเป็นเรื่องที่สำคัญ Message ข้อมูลข่าวสารนะต้องมีการนะครับบริหารเรื่องข้อมูลข่าวสารดูว่านะผลิตสินค้าบริการลูกค้าพอใจไม่พอใจนะครับการบริหารในองค์กรนะครับนะพนักงานในองค์กรพอใจไม่พอใจเรื่องการทำงานนะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการจัดการปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนามาสู่การจัดการที่เป็น 8M แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นจากที่เป็น 4M เรื่อง Man Money Money Material Method of Management เนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่องของ Machine เครื่องจักร Market การตลาด Morale ขวัญและกำลังใจ แล้วก็ Message ข้อมูลแล้วก็ข่าวสารนะครับ นะต่อมาก็คือเวลาเราจัดการอะไรไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรไปนะครับ บางครั้งเนี่ยมันทำอย่างเดียวครั้งเดียวมันไม่สำเร็จ นะเราก็ต้องมีการอะไรครับ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเขาเรียกว่าเทคนิค PDCA PDCA ประกอบด้วยอะไรครับ P ก็คือ plan การวางแผน วางแผนว่าจะทำอะไร วัตถุประสงค์เป้าหมายอะไรนะครับนะพอเราวางแผนเสร็จเราก็ต้องมา D D ก็คือดูการปฏิบัตินะเอาแผนไปปฏิบัติ ปฏิบัติเสร็จแล้วทำได้ตามแผนหรือไม่ก็คือ C check ก็คือการตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบแล้วมันไม่ได้ก็ต้องไปเลยครับ A action คือแก้ไข เพราะฉะนั้นวงจร PDCA เนี่ยมันไม่ได้ทำแค่ loop เดียวมันก็ทำไปเรื่อยๆ PDCA รอบหนึ่งแล้วยังไม่ได้ก็ต้อง PDCA ต่อไปนะนักศึกษามาเรียนหนังสือแล้วนะเรียนเทอมแรกแล้วเกรดไม่ดี นักศึกษาก็ต้องมาดูเลยครับ มาทำ PDCA นะแผนใหม่ ดูตั้งใจเรียนใหม่ แล้วก็เช็คว่าได้เกรดตามต้องการไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องแก้ไข action นะเพราะฉะนั้น PDCA เนี่ยก็ไปใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ นอกจากนั้นเวลาเราไปทำธุรกิจแล้วเนี่ยปัจจุบันนักศึกษาจะเห็นว่าองค์กรธุรกิจต่างๆบริษัทต่างๆก็จะมีทำกิจกรรมเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม CSR Corporate Social Responsibility การดูแลสิ่งแวดล้อมการช่วยเหลือสังคมถูกไหมฮะนะพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าถ้าบริษัทธุรกิจองค์กรมุ่งแต่กำไรอย่างเดียวจะไม่ช่วยเหลือสังคม ถ้าสังคมไม่มีเราจะไปขายสินค้าใครครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องของ CSR จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ นะการจัดองค์การการจัดองค์กรเป็นเรื่องสำคัญ นักศึกษาจะเจอคำว่า LO Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ว่าจะทำไงทำให้พนักงานมีความรู้ความสามารถนะที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพนะผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพ OD Organization Development นะครับบริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่น SCG นะครับบริษัทปูนซีเมนต์เนี่ยก็จะมีหน่วยงาน OD ในการพัฒนาองค์กรองค์การของเขาแผนกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแผนกผลิต แผนกจัดซื้อแผนกควบคุมคุณภาพทำไงที่จะให้องค์การแผนกต่างๆทำงานดีมีประสิทธิภาพนะครับ นะนักศึกษาจะเจอคำว่า organization management การบริหารองค์การนะครับ จะเจอคำว่า organization behavior นะครับ พฤติกรรมองค์กรนะครับนะพฤติกรรมองค์การนะบางครั้งเราไปทำงานอยู่ในองค์การบางที่บางแห่ง นักศึกษาเห็นว่าโอ้พนักงานในองค์การนี้ทำไมทะเลาะขัดแย้งกันอยู่เรื่อยเลยนะไม่สามัคคีกันเลย อันนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่งของพฤติกรรมองค์การนะนักศึกษาจะเรียนวิชาหนึ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมองค์การในการที่จะบริหารทำไงให้คนในองค์การเป็นไงครับทำงานด้วยกันอย่างเป็นทีมเวิร์กนะมันก็คือเข้าใจเรื่องของนะ behavior นะขององค์กรนะครับทีนี้ในปัจจุบันนี้การทำธุรกิจมันมีการแข่งขันกันเยอะนะการแข่งขันเยอะเนี่ยนะครับนะ ปัจจุบันนี้การสร้างความสามารถในการแข่งขันเนี่ยการบริหารธุรกิจธรรมดาไม่ได้แล้ว ต้องใช้วิธีการบริหารแบบการจัดการเชิงกลยุทธ์นะการจัดการเชิงกลยุทธ์เขาเรียกว่า strategy management มันต้องมีอะไรครับ มีวิสัยทัศน์นะ vision นะตั้งเป้าหมายไปให้ไกลเลยนะฮะอยากได้กำไรเท่าไหร่ครองสัดส่วน market การตลาดเท่าไหร่ถูกไหมครับ แล้วก็เอาเป้าหมายวัตถุประสงค์ถูกไหมครับ vision เนี่ยมาทำอะไรครับภารกิจ mission นะครับ แล้วก็มาตั้งวัตถุประสงค์ย่อย objective นะเสร็จแล้วนะไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ภารกิจวัตถุประสงค์เนี่ยต้องมาสร้างอะไรครับเป็นกลยุทธ์ strategy เพราะฉะนั้น strategy สำคัญยังไงครับ strategy คือกลยุทธ์ในการสร้างความสามารถในการแข่งขันในการที่จะกลยุทธ์ทำไงจะขายของให้ได้กลยุทธ์ทำไงที่จะสร้างคุณภาพที่มีความแตกต่างนะครับนะอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญ ต่อมาก็คือนะครับในเรื่องของนะครับการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะ Human Resource Management นะครับการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับเราจะเรียนเรื่องของการสรรหาคัดเลือก recruitment นะเราจะสรรหาคัดเลือกคนดีคนเก่งมาทำงานได้ยังไงใช่ไหมครับนะพอคนมาทำงานเสร็จแล้วต้องมีการพัฒนาฝึกอบรมเราก็จะเรียนรู้เรื่องของ development and training นะพอคนทำงานไปสักพักหนึ่งทำงานได้ปี 2 ปีต้องมีอะไรครับมีการจ่ายขึ้นเงินเดือนจะจ่ายขึ้นเงินเดือนได้ค่าตอบแทนต้องมีอะไรครับต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน performance appraisal นะครับนะเพราะฉะนั้นการประเมินผลงานเสร็จก็มีการจ่ายค่าตอบแทนการจ่ายค่าตอบแทนเขาเรียกว่า compensation นะครับแล้วองค์กรจะทำงานได้ดีต้องมีแรงงานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างลูกจ้างนะครับนะก็เรียกว่าแรงงานสัมพันธ์นะครับ employee relation นะครับหลายๆบริษัทนะครับนะลูกจ้างประท้วงนะบริษัทนะขึ้นเงินเดือนไม่ดีโบนัสไม่ดีแรงงานสัมพันธ์ไม่ดีมันก็ทำให้บริษัทมีปัญหานะครับ สุดท้ายนะครับนักศึกษาที่มาเรียนในสาขาการจัดการการจัดการทรัพยากรมนุษย์หรือสาขาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์บัญชีการเงินถูกไหมครับบริหารธุรกิจระหว่างประเทศอะไรก็แล้วแต่วิชาหลักๆที่เราเรียนเนี่ยที่เราไปใช้ก็คือวิชาการจัดการการผลิตและการปฏิบัติการ Production and Operation Management ถูกไหมครับเราจะเรียนรู้เรื่องของการจัดผลิตสินค้ายังไงบริการยังไงให้ดีมีคุณภาพถูกไหมครับนะจัดในเรื่องของลดต้นทุนยังไงต่างๆเราจะเรียนรู้เรื่องการบริหารการเงิน Financial Management ยังไงนะที่จะบริหารการเงินถูกไหมครับเราจะเรียนรู้เรื่องการบริหารการตลาด Marketing Management ยังไงนะเราผลิตสินค้าดีมีบริการดีแต่เราขายของไม่ได้เกิดประโยชน์ไหมครับไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นนักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องของการบริหารการตลาด Marketing Management และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการผลิตการเงินการตลาดต้องใช้คนทำไหมใช้คนทำนะเพราะฉะนั้นคนจึงเป็น resource ที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดีนะครับการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดีเรียกว่า Human Resource Management เพราะฉะนั้น 4 วิชาหลักๆเนี้ยนะต้องตั้งใจเรียนได้ดีกอบโกยความรู้ให้ดีนะครับเพราะว่า 4 วิชาหลักนี้จะไปใช้งานนะครับปัจจุบันนี้ในการทำธุรกิจเราอยากได้กำไรเขาจะใช้อะไรครับตั้งราคาขายไม่สูงถูกไหมครับอย่างตัวนี้นะครับบอกว่า แนวคิดในการ <coughs> สร้างกำไรก็คืออะไรครับ ราคาขายลบต้นทุนเท่ากับกำไรเราอยากได้กำไรเยอะๆเราไม่ตั้งราคาขายสูงถ้าตั้งราคาขายสูงขายของได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอยากได้กำไรเยอะเขาใช้อะไรครับบริหารยังไงให้ต้นทุนต่ำเพราะฉะนั้นที่เรามาเรียนกันทุกวันนี้ในมหาวิทยาลัยเราเรียนเพื่ออะไรครับเพื่อรู้จักวิธีการบริหารต้นทุนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือนะครับเนื้อหาหรือคำศัพท์หลักๆที่นักศึกษาจะเจอในการเรียนนะครับสุดท้ายนะอาจารย์ก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนโชคดีถูกไหมครับและประสบความสำเร็จในการเรียนและการใช้ชีวิตนะครับแต่นักศึกษาจะประสบความสำเร็จในการเรียนและการใช้ชีวิตได้นักศึกษาต้องไปครับตั้งเป้าหมายในการใช้ชีวิตตั้งเป้าหมายในการเรียนอย่าตั้งเป้าหมายแค่พอผ่านถูกไหมครับต้องให้ได้เรียนเกรด 3.0 อัพนะนักศึกษาต้องมีอะไรครับมีความขยันมีความอดทนรู้จักบังคับตนเองอย่าตามใจตนเองนะครับ ต้องรู้จักมีความรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ตัวเองนะเราเป็นนักเรียนนักศึกษาเราก็ต้องมีหน้าที่เรียนและก็ศึกษาให้ดีที่สุด รู้จักบริหารเวลาให้เป็น เวลาเรียนก็คือเรียนเวลาเล่นก็คือเล่น อยู่ในห้องเรียนต้องตั้งใจเรียนอย่าเล่นอย่าคุยใช่ไหมครับนะและนักศึกษาทำอะไรก็แล้วแต่ถ้านักศึกษาคิดบวก คิดบวกก็คืออะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างนักศึกษาทำอะไรได้หมด ถ้าเราอยากจะทำนี่คือคิดบวกเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เกรด 3.0 เราทำได้ไหมทำได้นะแต่เราต้องมีความขยันมีความอดทน แล้วก็พยายามคบเพื่อนที่ตั้งใจเรียน แต่ถ้าเกิดเพื่อนบางคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเราก็ต้องตักเตือนชวนให้เข้ามาอยู่สู่แนวทางที่ถูกต้องในเรื่องของตั้งใจเรียนมีเป้าหมายในชีวิต จะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่อาจารย์บอกพวกเราคืออะไรครับ อย่าเลือกที่จะเรียนเรียนเล่นๆสบาย 2 ปี 4 ปีนะแค่ให้พอจบนะแต่นักศึกษาจะลำบากไปตลอดชีวิต 50 ปี ให้ขยันและอดทนลำบากเรียน 2 ปี 4 ปี ให้ประสบความสำเร็จได้เกรด 3.0 แล้วชีวิตที่เหลืออีก 50 ปีนักศึกษาจะสบาย ขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ